สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อมิวนะคะ ก็เป็น Aupair นะคะ อยู่ที่แมริแลนด์นะคะ อเมริกา ก็มาอยู่ที่นี่ได้เกือบจะหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ใกล้จะหนึ่งเดือนแล้ว คลิปวิดีโอของวันนี้นะคะ มิวก็จะมาให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนรับวัคซีนนะคะ ว่ามิวรับยังไง แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือจะบอกข้อมูลคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับวัคซีนที่มิวได้รับไปนะคะและอย่างที่สามนะคะ ก็คือจะมารีวิวหลังจากรับวัคซีนโดสแรกไปแล้วเนี่ย มิวมีอาการอะไรยังไงบ้างนะคะค่ะอันดับแรกเลยนะคะ มิวนะคะก็ได้ลงทะเบียนรับวัคซีนนะคะที่เว็บไซต์ Giant Primacy นะคะค่ะ Giant Primacy นะคะพูดง่ายๆเลยมันก็คือเอ่อเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ มีของขายทั่วๆไปแล้วก็จะมีโซนจำหน่ายยานะคะค่ะ แล้วก็จะมีเภสัชอยู่ด้วยนะคะ มิวนะคะก็ได้ลงทะเบียนรับวัคซีนไปนะคะที่เว็บไซต์เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ได้รับวันนัดก็คือวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็เลือกเวลาไปรับวัคซีนบ่ายสองนะคะ แล้วก็ในวันที่มิวนะคะได้ไปรับวัคซีนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะฉีดข้างไหน มิวก็เลือกฉีดข้างซ้ายนะคะ ส่วนวัคซีนที่มิวได้รับไปนะคะ ก็คือมิวได้รับวัคซีนโมเดอร์นานะคะเท่าที่มิวทราบนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีอยู่ สอง ตัวนะคะ ก็คือโมเดอร์นากับไฟเซอร์ ซึ่งโมเดอร์นานะคะก็เป็นวัคซีนตัวที่สองนะคะที่ได้รับการอนุมัตินะคะ แล้วก็หากฉีดครบ สอง โดสแล้วเนี่ย ก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนไฟเซอร์จะมีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาห่างนะคะในการที่จะไปรับโดสที่สองนะคะ ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน ของมิวเนี่ยก็คือได้รับโดสแรกไปวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะได้รับโดสที่สองไปในวันที่ เก้า มีนาคมนะคะค่ะ ครบหนึ่งเดือนพอดีค่ะ แล้วก็หลังฉีดนะคะ ก็จะได้รับเอกสารตัวนี้มานะคะ ก็คือจะเป็น fact sheet นะคะ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนโมเดอร์นานะคะ ที่มิวได้รับไปไม่มีมันคืออะไร มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง หลังจากรับวัคซีนนะคะ วันที่ เก้า ไปแล้วนะคะ ก็กลับมาที่บ้าน ก็ทำงานต่อค่ะ แบบถึกมากค่ะ พอขึ้นวันที่สองนะคะ ก็รู้สึกว่าเมื่อยมากกว่าเดิมนะคะ ข้างซ้าย แต่ก็ไม่ได้แบบทำงานไม่ได้หรืออะไรนะคะ คุณหมอเขาก็แนะนำว่าให้พยายาม move นะคะ แขนใช้งานบ่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้มันเมื่อยมากไปกว่านี้ค่ะ เข้าสู่วันที่สามนะคะ ก็เจ็บนิดหน่อยนะคะ บริเวณที่ฉีดนะคะ แต่ว่าไม่เมื่อยแขนแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ ก็คือหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ส่วนตัวมิวเองนะคะ ที่ตัดสินใจรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย เอ่อ เพราะคิดว่ามัน เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ทั้งตัวเราแล้วก็ host เนี่ยรู้สึกสบายใจเวลาเราออกไป hang out กับเพื่อนนะคะ หรือว่าไปข้างนอกค่ะ มันทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าเราออกไปแล้วเราจะไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ ก็ยังใส่หน้ากากเหมือนเดิม พกเจลเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆเหมือนเดิมนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า โดสแรกของมิวนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ออแพร์นะคะ ที่สนใจจะรับวัคซีนนะคะ เดี๋ยวมิวจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ Giant Pharmacy นะคะ ที่มิวลงทะเบียนไปไว้ให้ และก็เว็บไซต์ของโมเดอร์นานะคะ เผื่อทุกๆคนจะอยากจะไปหาข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมค่ะ หากมิวให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปนะคะ อะไรตกหล่นไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ นี่เป็นคลิปแรกของมิวนะคะ ที่อัดลง YouTube นะคะ เดี๋ยวจะมาพบกันใหม่นะคะในวิดีโอหน้านะคะ มิวจะมารีวิวการรับวัคซีนนะคะ โดสที่สองนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย